สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เห็นไหมมะเขือยาวมันของน้องหนวด ช่องเดโชสุขอิ่มตัวดีดีอ่ะ อยู่ในกระถางที่เราหมักไว้อ่ะเห็นไหม ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อันนี้เห็นไหมหนักหนักเริ่มหนักแล้วหลายลูกนะหลายลูกนะนี่เห็นไหม นี่เอามะเขือยาว มะเขือม่วงยักษ์ เอามะเขือเปราะ เห็นไหม เห็นไหม เอามะเขือ เปราะ สารพัดมะเขือเอามะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นั่นแหละเอามานี่เลยเอามาทำซุปนะ อย่างแซ่บเลยอะ ถ่ายเก็บไว้ก่อน กลัวเดี๋ยวเพลี้ยลง เนี่ย กลัวเดี๋ยวแบบอยู่ๆดีๆเดี๋ยวเพลี้ยลง อันนี้ถ้าเกิดเขาติดดอกออกผลโอ้โหติดดอกออกผลเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำค้างให้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหนัก ต้องใช้ไม้ มาค้ำให้ โอ้โห ต้องตอกนี่ก็ มะเขือที่โรยเมล็ดพันธุ์ไว้ เขาก็งอกมาดีดีดูสิเนี่ย อ้าวอะไรที่ไม่ใช่ก็เอาออก นี่ ตอนนี้เราได้แล้ว เห็นไหม อันนี้เราได้พริกของคุณจริยาและพริกตุ้มนะ นี่ โรยไปตั้งเยอะติดมาสองต้น ติดมาสองต้นนะเนี่ย มะกรูดเอาไปปลูกหลังบ้านแล้วเอาไปทำนู่นทำนี่ เอาย้ายไปปลูกแล้ว พริกนี่ก็โตดีอันนี้ของคุณจริยา เหมือนกันต้นแค่นี้นะพริกตุ้มเนี่ย ติดดอกดูสิเนี่ยติดดอกอ่ะพริกตุ้มอ่ะ ดู ต้นเขาเล็กนิดเดียวเองนะเนี่ยติดดอกดู อู้ตายแล้ว ทำไมติดดอก โอ้ยแต่ละฝนลงเม็ดอ่ะ เดี๋ยวก่อนดู peanut butter น้องหนวดสิเต็มเลยเห็นไหม peanut butter น้องหนวด ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ดเอ้ย เอา เดี๋ยว เอา ลบก่อนลบก่อน ลบ อันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นยังไม่รู้เลยว่าลงหัวไหมเนี่ยโสมไทยของสิริเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะทำคลิปเดี๋ยวจะถอนดูว่ามีหัวไหม เดี๋ยวก่อนนะ โสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นไปดูไปติดตามชมได้ ใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกๆคน เดี๋ยวเมื่อกี้ขอหน่อยฝนตกอ่ะ แต่ที่นี้ไม่เป็นไรเราจะบอกว่า ดีนะที่เอาของแม่บีปลูกผักเสาวรสของน้องบีมาทดสอบทดลองลงไว้นะเนี่ย อันเนี้ยเน่า ต้นนี้เน่าดีนะเอาต้นเล็กๆมาลองลงไว้ก่อนนะเนี่ย ดีนะเอามาลองลงไว้ก่อน นี่ สองต้นนี่สองต้นนี่ใหญ่เห็นป่ะ ยังมีอยู่อันนั้นเอาไปทดลองลงไว้ลงกระถางไว้แต่มันเน่าไปต้นหนึ่งหรือไง นี่ ให้ดูตรงนี้ อันนี้ครูของศิรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ อันนี้ที่เป็นยอดของ มะม่วงหาวมะนาวโหยของพี่เชษเพื่อนของป๊าป๊าเราตีก๊อฟกลก๊อฟ เราตัดเข้ามาปักชำ เห็นปะ คือเขาตัดปักชำได้นะมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย ตัดยอดมาแล้วก็มาจิ้ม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 อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ที่ตัดยอดมาแล้วทิ่มมาไว้เนี่ยนี่ก็ใช่ ตัดจากยอดที่เขาสูงสูงเห็นปะเวลาปลูกแล้วเขาจะสูงใช่ไหมพอสูงแบบตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ ตัดแต่งเขาเสร็จแล้วก็เอามาทิ่ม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 เขาก็จะแตกเป็นพุ่มๆเดี๋ยวให้เขาแตกเป็นพุ่มๆพอเขายาวๆแบบนี้อีกก็ตัดแต่งอีกแล้วเอาที่ตัดยอดเข้ามาเอามาจิ้มไว้แบบนี้ เอาแบบเนี้ย เข้าใจใช่ไหมเขาสามารถ ตัดยอดมาปักชำได้นะ แต่การที่เพาะเมล็ดจะดีที่สุด เขามีรากแก้ว เป็นไงจ๊ะ น้องจี๊ดของเรา จะได้กินไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน บางทีเจ้าเหมียวมันมาไล่จับหนู มันก็มาย่ำนู่นย่ำนี่ย่ำนี่ย่ำนั่น ต้อง คอยดู นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้กินอ่ะ อยู่ใต้หลังคาไม่ค่อยเขาไม่โดนฝนอยู่แล้วไง เนี่ยอยู่ใต้กันสาดเลยนะ เพราะฉะนั้นโซนนี้เราก็ต้องตักน้ำให้น้ำเขา อันนี้ก็ เด็ดยอดไปกิน ที่เราทำคลิปเสียบยอด เสียบขยายพันธุ์ ผักบุ้งจีน คลิปทุกคลิปพวกเราเนี่ยมีหลายคนเขายังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นทำคลิปไปทำเพื่อให้คนที่ไม่รู้ได้ดู คนที่ไม่รู้ เราทำคลิปให้คนที่ไม่รู้เขาดูเขาชม คนไหนที่เขารู้แล้วเขาก็จะเลื่อนผ่านเข้าใจใช่ไหม อย่างที่เราบอก ทำทุกอย่างวิธีปลูกผสมดินปลูก ขยายพันธุ์ การให้น้ำการให้ปุ๋ยวิธีทำปุ๋ยทำให้คนที่เขาไม่รู้ดู ปุ๋ยสารพัดปุ๋ยเนี่ยมันเป็นทางเลือก ส่วนใครที่ทำน้ำหมักเศษอาหาร อย่างเดียว ก็สามารถจะทำปุ๋ยตัวนู้นตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดู สมมติทำเสร็จสมมตินะทำปุ๋ยเปลือกไข่ ปุ๋ยเปลือกไข่ ผสมนมสด ผสม นมเปรี้ยวด้วย แล้วก็ผสม ผงชูรส แล้วก็คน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  แล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ทำแบบนี้นะ เสร็จแล้ว คือเรามีของเราอยู่แล้วใช่ป่ะก็เอาที่เราผสมของเราที่เหลือเนี่ยเอาไปเทใส่ถังหมัก เศษอาหารเราเหมือนเดิมคือทำให้เขาดูเป็นทางเลือกเฉยๆ แค่นั้นเอง เพราะมือใหม่หัดปลูกเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ คนรักการปลูกคนเกษียณ เริ่มเกษียณแล้วก็เริ่มมาปลูกผักเขาก็จะมาเจอช่องพวกเรา แล้ววิธีการดูแล ต้นพืชต้นผักกำจัดแมลงต่างๆเราทำยังไงเราก็ทำให้เขาดู ใช่ไหมอย่างสมมติต้นพริกอ้าวพริกใบหงิกใบงอจะทำยังไงอ่ะใบหงิกใบงอคือเพลี้ยลง ก็ทำยังไง บางช่องก็ละลายน้ำขี้เถ้า แล้วก็เอามาฉีดพ่นใช่ไหมอ้าวบางช่องใช้น้ำกระเทียมผสมอะไรน้ำส้มสายชู ผสม น้ำยาล้างจานแล้วก็เอามาฉีดพ่น บางช่องใช้แค่ปูนขาวละลายน้ำ แล้วก็เอามาฉีดพ่น คือวิธีการดูแลของแต่ละคนเขาไม่เหมือนกันไงแต่ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมเขาก็ใช้ได้ไง ก็พยายามทำแบบ3 วันครั้ง3 วันครั้งอะไรเงี้ย จะฉีดเวลาไหนก็แล้วแต่ความสะดวกเพราะบางคนก็ทำงานตอนเช้า ตอนเย็นกลับมาถึงจะมีเวลามาดูแลใช่ไหม ว่าทำไมมือสั่นสงสัยจะหิวข้าว แล้วมือสั่นนะ มือสั่นแต่กล้องไม่สั่นใช่ไหม เวรกรรม บางทีบางวันถ่ายคลิปไปเนี่ยคิดดูเอาถ่ายคลิปบางวันเนี่ย 3-4 คลิปลง4ช่องคือทำหลายๆช่องอะได้แต่ถามว่ามีเวลาเปล่า แค่นั้นเองพวกเราอะใช่ไหมพวกเราจะทำกี่ช่องก็ได้แต่มีเวลาบริหารไหมเล่าใช่ป่ะล่ะ แต่ทำช่องไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องเปิดตัวไม่เหนื่อย ลงคลิปไปแบบรัวๆเนี่ยไปดูนะน้องจี๊ดช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจนะจ๊ะนี่ถั่วน้องจี๊ด จะรอลุ้นว่าจะเป็นถั่วลายเสือหรือถั่วลายหรือถั่วแดงอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้แล้วสมองไม่ดีเราถึงบอกว่าเราต้องดูแลบำรุงสมองเราด้วยการร้องคาราโอเกะแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องลบคาราโอเกะออก ไม่ลบนะไม่ลบแต่เปลี่ยนการตั้งค่าไง เปลี่ยนเป็น ตั้งค่า ไม่เป็นสาธารณะ เพื่อที่จะให้คลิปทุกคลิปของเรามันจะเป็นแบบสวนผักไง เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใจอีกอะ <laughs> คือทำนู่นทำนี่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะอย่างพวกเรานะอย่างดูพืชผักสวนครัวมันก็ไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้น คือ ทำไปเงี้ยแหละ จะเปลี่ยนแปลงสวนพวกเรามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทำไปเรื่อยๆมันมีการเดี๋ยวรื้อเดี๋ยวถอนนู่นนี่นี่นั่น นะ ไปแล้วนะ สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเรา ลงคลิปรัวๆเราก็จะเน้นย้ำคนไหนที่ยังไม่ได้ทำช่องทำคลิปนะทำช่องได้แล้วนะ นะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะจ๊ะทุกๆคน ไปกดติดตามได้เลยทุกช่องให้ความรู้หมดเลย นะใครสนใจซื้อโน่นซื้อนี่ก็ไปติดตามช่องบ้านไร่มังพยอมเดโชสุขอิน9ทีละ9เกษตรอินทรีย์น้อยทำสวนอะไรอย่างนี้น้องแม่บีปลูกผักน้องโอนใจรักเกษตรน้องโอนใจรักเกษตรเขาทำบอนสีเพราะฉะนั้นไปติดตามดู วิธีทำบอนสีวิธีขยายวิธีดูแล บอนสีนะจ๊ะ ไปหาติดต่อซื้อได้ ทุกคนก็จะมีเพจของตัวเองนั่นแหละของเราก็มีเพจแต่เราปล่อย ร้างไปเรียบร้อย <laughs> มันทำไม่ไหว เปิดหลายๆช่องก็ทำไม่ไหวไงเหมือนเปิดหลายๆบริษัทอะเนี่ยเหมือนเปิดหลายๆบริษัทอะ ขายทิ้งไว้ไงแต่ไม่ได้ไปบริหารน่ะ ถามว่ามันมีเงินเข้ามันมีเงินเข้ามันมีไอ้นั่นเหรียญขึ้น พอครบ100 เหรียญเนี่ยมันก็เด้งโอนเข้าบัญชีเราเองอ่ะ แต่มันช้าแค่นั้นเองถ้าเราไม่ไปปล่อยคลิปบ่อยๆไปอะไรบ่อยๆ อย่างช่องต้อมรักการปลูกผักเนี่ยคิดดูเอาแล้วกัน เหรียญมันก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันเพิ่มอย่างช้าๆมันไม่เหมือนช่องที่เราลงบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่เหมือนช่องต้อมชดาปลูกผักสวนครัวอันนี้ลงคลิปบ่อยๆช่องที่ผ่านกฎแล้วอ่ะถ้าช่องไหนผ่านกฎคลิปทุกคลิปมันมีรายได้มีเหรียญนะจ๊ะจะบอกให้ คนที่ยังไม่ผ่านกฎก็เหมือนกันลงคลิปไปรัวๆลงคลิปความยาวยิ่งดีไม่ต้องไปสนใจอะไรพอถึงผ่านกฎปุ๊บเหรียญมันจะขึ้นดีกว่านะ แป๊บเดียวก็จะได้100เหรียญ พอผ่านกฎน่ะไม่นานก็ได้100เหรียญ ถ้าคลิปยาวนะ ทำคลิปไปก่อนยาวๆอย่างเงี้ย10 นาที20 นาทีคนที่ยังไม่ได้ผ่านกฎนะแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคำพูดที่ว่าโอ๊ยคลิปยาวไม่มีใครดูหรอก อะไรแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ คนที่จะดูเราคือคนที่ยังไม่ได้ทำคลิป <laughs> แล้วก็รักการปลูกเหมือนเราแล้วก็ชอบปลูกผักเหมือนเรานั่นแหละที่เขายังไม่ได้ทำแต่เขาจะมีเวลาเหมือนเราก็เหมือนตัวเราเองเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ทำคลิปใช่ป่ะมีเวลาดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นอุ้ยเดี๋ยวเรียนรู้ช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้เต็มไปหมดเลยมีเวลาพอมาทำคลิปตัวเองมาทำช่องของตัวเองยิ่งมาทำ2 3 4 5ช่องไม่ต้องห่วงละไม่มีเวลาแล้วค่ะ <laughs> ไปทักทายวางคอมเมนต์ไว้นะ เป็นการโปรโมทช่องให้ ตัวเองด้วย เราก็นี่พยายามปักหมุดให้น้องๆเราสลับเช้ากับเย็น ถ้าไม่ยุ่งมากก็จะย้ายหมุดของน้องเรา อาทิตย์หนึ่งไปย้าย2 อาทิตย์ย้ายอะไรแบบนี้พยายามจะให้เพื่อนใหม่ๆเข้ามาเห็นช่องน้องๆของเราทุกๆคนเนื่องจากเราจะทำแบบนี้ทุกๆช่องแล้วจะปักหมุดของน้องๆเราส่วนของพี่ไม่ต้องปักกันนะจ๊ะ อย่างที่เคยบอกไปว่ามีคนไม่ชอบพี่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ชอบพี่แล้วเขาเห็นว่าช่องน้องๆปักหมุดให้พี่มันอาจจะมายกเลิกกดติดตามไปก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้ที่พี่บอกไว้คือพี่ไม่อยากให้น้องๆโดนหางเลขไปด้วยไง นะจ๊ะ เข้าใจนะเข้าใจที่พี่พูดเนาะเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอ่ยชื่อช่องพี่ ไม่ต้องปักหมุดให้พี่ไปปักหมุดให้คนอื่น โอเคนะตามนี้นะจ๊ะ ไปละ งานเยอะไปฝึกร้องเพลงก่อน <laughs> แค่นี้นะ